สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้มาแปลกครับ เราไม่ได้มารีวิวกองทุนแค่กองเดียวแล้วนะครับ วันนี้จัดให้ถึง 21 กองนะครับ 21 กองวันนี้เป็นกอง Technology ล้วนๆนะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังครับว่ากองทุนรวม Technology ที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะครับ ประมาณ 20 กว่ากองนะ ไม่รู้ 20 หรือ 21 กองนะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ว่ากลยุทธ์การลงทุนเป็นอย่างไรนะครับ มีนโยบายการลงทุนยังไงบ้างนะครับ ไปลงในหุ้น Technology กลุ่มไหนอย่างไรนะครับ ผมจะเอามาเหมือนตีแผ่ให้ทั้งหมดเลย 20 กว่ากองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปดูครับ performance ของแต่ละกองเป็นยังไง ตัวความผันผวนนะครับ หรือว่า maximum drawdown ของมันว่ามันเคยติดลบสูงสุดเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็เอามาเปิดเผยกันนะครับ ถามว่าซีรีส์นี้ทำไปเพื่ออะไรนะครับ เหมือนกับตอนที่ผมทำ set50จำได้ไหม set50ผมมาเปรียบเทียบให้ครับว่า set50ของแต่ละบลจเนี่ยนะครับ ตัวไหนน่าสนใจตัวไหนน่าลงทุนนะครับ เหมือนกับเป็น pre screen เนาะเหมือนผมมาสกรีนให้มาฟิลเตอร์มาทำอะไรให้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอากองทุนที่มันมีอยู่ใน list วันนี้ไป search ต่อไปศึกษาต่อไปดูต่อได้นะครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจน่าลงทุนเพิ่มเติมไหมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย วันนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่า 11 กองทุนครับไม่ใช่แค่ 1 กองอีกแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับสิ่งแรกนะครับผมขออธิบายหัวตารางก่อนนะว่าหัวตารางแต่ละอันเป็นอะไรบ้างนะครับอันแรกนะครับมันคือกองทุนนะก็คือชนิดของกองทุนนะครับอันที่ 2กรณีที่มันมีกองทุนแบบประเภท SSF นะครับหรือว่า RMF เนี่ยผมก็จะใส่ไว้แบบนี้นะครับอันที่3นะครับนโยบายนะครับว่ากองทุนนี้ลงทุนแบบไหนนะครับผมก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับอันถัดไปคือเรื่องกลยุทธ์การลงทุนครับเป็น active management หรือเป็น passive นะครับอันถัดไปมีปันผลหรือเปล่านะครับอันถัดไปอีกนะครับเรื่องของค่าธรรมเนียมว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะมี 3 ประเภทครับ MF เนี่ยคือ management fee นะครับคือค่าธรรมเนียมรายปีที่เราต้องจ่ายเนาะซึ่งมันจะถูกหักอยู่ใน NAV ทุกๆวันนะครับอันต่อไปนะครับ front end fee นะครับแล้วก็ back end fee นะครับขอเขียนแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพยายามพูดไปเรื่อยๆนะโอเคอันนี้นะครับ PERF นะครับย่อมาจาก performance นะครับ performance แบบ year to date ตั้งแต่ต้นปีของ 2020 นะครับ performance 3 เดือน performance 6 เดือน performance 1 ปีนะครับแล้วก็ performance 3 ปีกับ 5 ปีนะครับซึ่งตรงนี้จะถูกปรับให้เป็นเปอร์เซ็นต์กำไรหรือขาดทุนต่อปีแล้วนะครับอันถัดไปนะครับ SD หรือ Standard Deviation นะครับค่าความผันผวนคิดที่ 1 ปีนะครับแล้วก็ maximum drawdown ครับตัวผลติดลบสูงสุดในรอบ 5 ปีนะครับของกองทุนนั้นๆนะครับโอเควันนี้เรามีอยู่ประมาณ 21 กองทุนนะครับผมขออธิบายไปทีละกองทุนเลยนะครับแต่พวก performance หรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมขอรวบไปทีหลังเนาะแล้วก็จะมาจัดอันดับกันให้นะครับโอเค list ตรงนี้นะครับขออธิบายก่อน list ตรงนี้ที่ผมเรียงลำดับไว้เนี่ยผมเรียงตาม year to date performance นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่สูงที่สุดก็คือตัวข้างบนนะครับตัวที่ต่ำสุดอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับตัวแรกนะครับ PWIN นะครับพี่วินนะครับหลายคนเนี่ยถามมาเลยครับอยากจะให้รีวิวกองทุนตัวนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้จะถึงจุดหนึ่งรอบที่จะเอามารีวิวแล้วนะครับนโยบายการลงทุนครับเน้นแบบ innovation ล้วนๆนะครับคือธุรกิจที่เป็นนวัตกรรมนะครับกลยุทธ์การลงทุนเป็นแบบ active management นะครับไม่มีการจ่ายปันผลนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับ 1.15% นะครับแล้วก็มี front end fee 1.07% นะครับ front end fee คือเวลาเราไปซื้อกองทุนเนี่ยเราจะโดนชาร์จเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิด back end fee ก็คือเวลาเราขายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนนี้นะครับก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1.15% นะครับต่อปีนะแล้วก็เวลาเราซื้อโดน 1.07% นั่นเองนะครับ performance ตั้งแต่ต้นปีนะครับบวกไป 46.98% ร้อนแรงสุดๆนะครับร้อนแรงมากๆเนาะ แล้วก็ 1 ปีนะครับก็ 44.51% ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับทีนี้กองเนี้ยมันจะตั้งมายังไม่ครบ 3 ปีนะครับพวกที่ว่างๆพวกนี้คือไม่มีข้อมูลนะครับ SD อยู่ที่ 35.75 ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเหมือนกันนะครับแปลว่าขึ้นได้สุดลงได้สุดเหมือนกันนะครับ Maximum Drawdown นะครับผลติดลบสูงสุดในรอบ 5 ปีนะลบ 32.41% นะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยครับตัวนี้ถือว่าเป็นกลุ่มน้องใหม่ร้อนแรงมากนะครับช่วงนี้นะโอเคตัวถัดไปนะครับ ASP-DISRUPT นะครับตัวนี้มีแบบ RMF ด้วยนะครับขออธิบายนิดนึงนะครับค่าตรงนี้นะครับค่าฝั่งขวาทั้งหมดตรงนี้เป็นกองทุนแบบไม่ใช่ RMF นะใครอยากจะดูแบบ RMF เนี่ยไปเปิดหนังสือชี้ชวนดูเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผม list มาให้แบบเป็นพวกขีด A หรือเป็นพวกขีด D นะครับก็คือกองทุนรวมทั่วไปนะครับ ASP-DISRUPT นะครับเน้นการลงทุนในบริษัทที่มีเทรนด์เป็นแบบ disruptive นะครับหรือว่าต้องการที่จะไป disrupt ธุรกิจเก่าๆ เช่นอะไรบ้างสื่อโซเชียลมีเดียครับเรามา disrupt หนังสือพิมพ์นะครับหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เป็นสมาร์ทโฟนนะครับเรา disrupt พวก communication service communication เก่าๆไปหมดแล้วนะการสื่อสารด้วยอะไรด้วยเพจเจอร์ไม่มีแล้วนะครับหรือในอนาคตจะมีอะไรใหม่ๆเช่นตระกูลของพวก biotech ตระกูลของอะไรที่จะมา disrupt อุปกรณ์เก่าๆหรือว่าแนวคิดเทคโนโลยีเก่าๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นในกลุ่มนั้นนั่นเองนะครับเป็นแบบ active management นะครับไม่มีปันผลนะครับค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงมากๆนะครับ 3.02% นะครับซื้อ 0.8 ขาย 0.8 นะครับแต่ว่าผลตอบแทนก็ 37.30 นะตั้งแต่ต้นปีนะครับถือว่าเยอะมากๆทีเดียวนะครับผลตอบแทนนะครับต่างกันอยู่ประมาณเกือบ10นะครับแต่ว่าค่าความผันผวนน้อยกว่า10เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาลงก็ลงไม่ลึกเท่ากับ PWIN นะครับแต่เวลาขึ้นเนี่ยก็ยังขึ้นได้ไม่สุดเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไป balance เอานะครับว่าใครชอบแบบไหนนะครับตัวถัดไป KFHTECH-A นะครับตัวนี้เน้นการลงทุนแบบ global technology นะครับ Active Management ไม่มีปันผลค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1% นะครับ Front End Fee อยู่ที่ 1.5 ตัวนี้ก็ลดหลั่นลงมานะครับผมถือว่า2ตัวนี้เนี่ยค่าธรรมเนียม ต่างกันเยอะนะครับ แต่ performance ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ความผันผวนหรือว่า maximum drawdown ก็ถือว่าใกล้กันมากเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าในอนาคตยาวๆเนี่ยไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมเยอะก็อาจจะมาพิจารณาที่ตัวของ KF แทนก็ได้นะครับ ทีนี้ของ KF นะครับมีอีกตัวหนึ่งเป็น KFG Tech นะครับ H Tech ตรงนี้คือ hedging นะครับคือมีการป้องกันความเสี่ยงของการแลกเปลี่ยนเงินนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น global tech เน้นๆนะครับ ซึ่งมีแบบ RMF ด้วยนะครับ ตัวนี้ Active Management ไม่มีปันผลเหมือนกันนะครับ 1.16%นะครับ ค่าธรรมเนียมแล้วก็ 1.5 สำหรับ Front End Fee นะครับ ผลตอบแทนใกล้เคียงกันนะครับ น้อยกว่านิดหน่อย แต่กองนี้นะครับมีมาแล้ว 3 ปีนะ ค่าเฉลี่ยใน 3 ปีถ้าใครถือมานะครับ อยู่ที่ 14.52%ต่อปี ผมถือว่าแจ่มมากๆนะครับ เยี่ยมเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับถ้าเราไปลงทุนในเซ็ตนะครับ ค่าเฉลี่ยของ 3 ปีจริงๆ ติดลบมั้ง แต่ถ้าเกิด 10 ปีก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 7%ถึง 10%นะครับ ตัวนี้ถือว่าทำได้เยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของต่างประเทศนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับ SD กับ Maximum Drawdown เนาะ ตัวถัดไปนะครับ KT-WTAI-A นะครับ เน้นการลงทุนแบบ AI ครับธีมของ AI เลย Artificial Intelligence นะครับ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับ อะไรที่ไปลงทุนแบบนี้นะครับ บริษัทไหนที่ทำ AI เนี่ย บริษัทนั้นเนี่ยจะถูกเลือกเข้ามาในกองทุนของ KT กรุงไทยนั่นเลยนะครับ เป็น Active Management ไม่มีปันผลเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าหลากหลายกองเนี่ยเป็น Active Management และไม่มีปันผลเนาะสำหรับ Global Tech นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียม 1.2 นะครับ Front End Fee 1.5 ก็ไม่เลวนะครับ แต่ว่าผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีเนี่ยร่วงลงมาไม่ต่ำกว่า คือมันไม่ถึง 30%แล้วนะครับ จะอยู่ในช่วงของ 20%แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆ 3 เดือนเนี่ยขึ้นมาแรงมากนะครับ รวมถึง ผลตอบแทนเฉลี่ย 1 ปีเนี่ยก็ 34.56%มันก็ยังเยอะอยู่ดีครับในปีที่เทคโนโลยีเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับ เรื่องของ SD ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ Maximum Drawdown ก็ติดลบเยอะพอสมควรนะครับถัดไปนะครับเรื่องของ Tisco กันบ้างนะครับ TISTECH นะขีด A นะครับเป็น Global Technology นะครับลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลกนะครับ Active Management ไม่มีปันผล 1.86 แล้วก็ Front End 1%นะครับถือว่าแพงเนาะแล้วก็ผลตอบแทนประมาณใกล้เคียงกับตัว KT เมื่อกี้เลยนะครับตัวถัดไป ASP Robot นะครับ อันนี้มี RMF นะครับ เป็น Artificial Intelligence นะครับ AI เนาะ บวกกับ Robotic ครับ หรือ Robot นะ กองทุนที่ไปเน้นลงบริษัทที่ทำพวก robot นะครับทำ AI พัฒนาพวก robot ในโรงงาน ในเรื่องของรถยนต์หรืออะไรก็ตามที่จะเอามาใช้แทนคนนะครับ ตรงนี้เป็น Active Management ไม่มีปันผลเช่นเดิมนะครับค่าธรรมเนียมนี่แพงมากนะครับ จะเห็นได้ว่าของ ASP เนี่ย2ตัวเนี่ยค่าธรรมเนียมเอาเรื่องนะ 2.73% นะครับ แล้วก็มี Front End Fee อีก 0.8 Back End Fee อีก 0.8 นะครับ ถือว่าน่าจะหนักๆ พอสมควรเลยนะสำหรับ ASP นะครับ ตัวนี้ผลตอบแทนอยู่ที่เฉลี่ยนะครับ 26.22 ตั้งแต่ต้นปีนะครับ เฉลี่ย 1 ปียังอยู่ที่ 36.89 ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี่ถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับ ถือว่ายังขึ้นกันได้เต็มที่นะ อ่ะ ถัดไปนะครับ M-A Tech นะครับ ตัวนี้เป็นของทางค่ายMFC นะครับ เน้นลงทุนที่ไม่เหมือนเพื่อนเลยครับ เน้นแค่กลุ่มของเอเชียนะครับ มีจีน มีฮ่องกง มีมาเก๊านะครับ ถือว่าแปลกเนาะ ไม่ค่อยเห็น ส่วนใหญ่จะยิง global tech หรือว่าไปทางอเมริกาไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเน้นลงทุนในกลุ่มของเอเชีย แล้วก็จีน แล้วก็ฮ่องกง แล้วก็มาเก๊าเท่านั้นนะครับอ่ะ แล้วก็เป็น Active Management แบบมีปันผลนะครับ อันนี้เป็นกองแรกที่มีปันผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียม 2.07% Front End Fee อีก 1 นะครับ ผลตอบแทนเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าผม list มาเป็นแบบ คิดจากราคาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทบตัวปันผลเนี่ยเข้าไปนะครับ ถ้าทบตัวปันผลไปเนี่ย มันจะทำให้ performance เนี่ยมันดีกว่านี้นะ แต่เนื่องจากว่ามันเก็บข้อมูลยากมากครับ แล้วก็เอาข้อมูลมารวมกันยาก ก็เลยขออนุญาตเอาเขียนเฉพาะข้อมูลของราคา NAV ละกันนะครับ ตัวนี้นะครับสิ่งที่เราจะเห็นจากทั้งหมดเลยนะ เมื่อมันมีปันผลนะครับ ตัว SD เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ รวมถึง maximum drawdown ก็จะน้อยลงด้วยนะครับ เพราะเวลาถึงรอบปันผลเนี่ยมันเหมือนกับการลดพอร์ตไปในตัวว่าเราขายหุ้นออกนะครับ แล้วรอจะซื้อใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความผันผวนเนี่ยมันน้อยลง เพราะเหมือนเราตัดเอากำไรออกมาเรื่อยๆนะครับ รวมถึง maximum drawdown ด้วย พอเราไม่ถือหุ้นในสัดส่วนที่มันเยอะนะครับ หรือว่าเรามีการที่จะทำเปลี่ยนหุ้นบ่อยๆ ในการขายออกมาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ maximum drawdown เนี่ยมันไม่เยอะไปด้วยนะครับ เหมือนการลดพอร์ตลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ทั้ง SD ทั้ง maximum drawdown ถือว่าน้อยพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆเนาะ ถัดไปนะครับ V-G Tech นะครับ เป็น Global Technology เหมือนเดิมนะครับ Active Management และไม่มีปันผลนะครับ ค่าธรรมเนียม 1.21% นะครับ แล้วก็ Front End Fee 1.61%นะครับ ตัวนี้ผลตอบแทนก็ ถือว่าเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ เริ่มน้อยลงจากเพื่อนและต่ำกว่า 25%แล้วนะครับสำหรับต้นปีเนาะ แล้วก็กองทุนนี้นะครับจัดตั้งยังไม่ครบปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลสำหรับความผันผวนต่อ 1 ปีนะครับ Maximum Drawdown อยู่ที่ลบ25 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปนะสำหรับช่วงที่ผ่านมาผ่านโควิด -19 นะครับ ถัดไปนะครับเป็นของค่ายกสิกรจะมี 2 ตัวนะ KUSX NDQ-A นะครับ วงเล็บ A กับวงเล็บ D นะ วงเล็บ A เป็น Passive ไม่มีปันผลนะครับ เป็นชนิดสะสมมูลค่านะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเพิ่งจัดตั้งมาได้ไม่นานมากนักนะครับ น่าจะเป็นต้นปี 2020 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นวงเล็บ D ตัวนี้มีมานานแล้วนะครับ เป็นแบบชนิดปันผลนะครับ ต้องบอกก่อนว่านโยบายการ ลงทุนของเขาเนี่ยคือเขาไปเทียบเท่ากับ NASDAQ 100 นะครับก็คือหุ้นในดัชนีของอเมริกานะครับที่ชื่อว่า NASDAQ นะครับ100 ตัวนะ NASDAQ เนี่ยเป็นดัชนีของอเมริกานะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนตลาด SME บ้านเรานะครับคือพัฒนาธุรกิจเล็กๆเล็กๆสตาร์ทอัพขึ้นมานะครับจนวันหนึ่งเนี่ย Facebook เอ่ย Google เอ่ย Microsoft เอ่ยที่อยู่ใน NASDAQ เนี่ยดันเติบโตแล้วก็เป็นยูนิคอร์นครับเป็นธุรกิจพันล้านใช่ไหมพันล้านดอลลาร์นะพอเป็นธุรกิจแบบนั้นได้เนี่ยมันเลยทำให้เกิด NASDAQ ขึ้นมาครับว่าเฮ้ย NASDAQ เนี่ยเราจะไปทางเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ธุรกิจใหม่ๆบริษัทใหม่ๆที่ทำด้านเทคโนโลยีเนี่ยมักจะไปจดทะเบียนเนี่ยขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่หุ้นเขาดีเนี่ยเขาจะถูกเอาเข้ามาอยู่ในดัชนีของ NASDAQ นั่นเองนะครับอันนี้ก็เลยบอกว่าเป็นอเมริกาล้วนๆนะที่มาลงทุนในด้านของเทคโนโลยีนะครับอ่ะเป็น passive นะอย่างที่บอกคือล้อเลียนตัว NASDAQ 100 เลยนะครับค่าธรรมเนียมมันจึงถูกกว่าเพื่อนครับเพราะว่ามันเป็น passive management นะก็ management fee นะครับหรือค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการกองทุนเนี่ย 0.53 เท่านั้นเองน้อยมากๆนะครับน้อยกว่ากองทุนรวมหุ้นไทยบางตัวอีกบอกเลยนะครับ 0.53 Front end fee เวลาเข้าซื้อไม่มีนะครับแต่เวลาขายเรามี back end fee อยู่ที่ 0.15% ผมบอกเลยว่ากสิกรเนี่ยเป็นค่ายที่ผมค่อนข้างชื่นชอบค่าธรรมเนียมเพราะมันถูกมากจริงๆนะครับอ่ะผลตอบแทนกันหน่อยตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ประมาณ 22% นะครับถามว่า 22% โอเคไหมก็ถ้าเทียบกับใครอะถ้าเทียบกับ PWIN ก็ครึ่งหนึ่งอะครับมันก็เยอะนะครับพูดถึงเนาะคือค่าธรรมเนียมจ่ายน้อยกว่าเขาแต่ว่าผลตอบแทนก็ได้น้อยกว่าด้วยอะบางคนก็ต้องเวทกันนะครับว่าชอบหรือเปล่าเนาะของตัวเป็นวงเล็บดีนะครับที่มีปันผลเนี่ย performance 1 ปีอยู่ที่ 34.98% นะครับค่าเฉลี่ยผลตอบแทนใน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 21.57% เฉลี่ย 5 ปีอยู่ที่ 18.56% ผมว่าผม happy แล้วนะถ้าเห็นตัวเลขแบบนี้นะครับหมายความว่าถ้าเราลงทุนมา 5 ปีนะครับเอาเงินแสนไปวางเนี่ยปีหนึ่งเราจะได้ 18.56% นั่นคือประมาณสัก 18,000 ต่อปีนะครับเพิ่มขึ้น 18,500 18,500 18,500 ทุกๆปีอ่ะถือว่าใช้ได้มากๆนะครับโดยที่ SD อยู่ที่ 35 โดยประมาณนะครับใกล้เคียงกับของ PWIN เลยนะครับ Maximum Drawdown น้อยกว่า PWIN ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็อย่างว่าครับผลตอบแทนเขาน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็มันอยู่ที่เรื่องของการบริหารจัดการและว่า Passive Management กับ Active Management มันเป็นยังไงใครเก่งกว่าเนาะอ่ะถัดไปนะครับเป็นของ LH Digital นะครับเป็น2ตัวนะครับสำหรับ LH ก็มีขีด D กับขีด A นะครับลงทุนเน้น Global Technology นะครับเป็น Active Management นะครับตัวหนึ่งมีปันผลตัวหนึ่งไม่มีนะครับค่าธรรมเนียมคิดเหมือนกัน 1.64% นะครับแล้วก็ Front End Fee 1% Back End Fee ไม่มีนะแล้วก็ผลตอบแทนนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 21% ตั้งแต่ต้นปีนะครับ1ปีก็ 22% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็กลางๆนะครับจริงๆแอบค่อนไปทางสูงด้วยนะสำหรับ SD กับ Maximum Drawdown นะครับถัดไปเป็นของทาง UOB นะครับชื่อ UNI นะครับเน้นการลงทุนในธีมของ Innovation เหมือนกันนะครับในเรื่องของนวัตกรรมนะก็เป็น Active Management นะครับไม่มีปันผลค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงครับ 2.79 แล้วก็ Front End Fee 1.5 นะครับ ผลตอบแทนอันนี้ร่วงลงมาและไม่ถึง 20 แล้วตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนตลอด 1 ปีเนี่ยอยู่ที่ 25.88 นะ 25.88 เนี่ยนะครับไอ้ต้นปีที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือนับตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้ 365 วันนะครับอ่ะ 29.24 สำหรับ SD นะครับ แล้วก็ maximum drawdown ลบ 28.97 นะ ยังไม่ต้องงงนะ เดี๋ยวผมจะฟิลเตอร์ให้นะครับ ตอนรีวิวทุกตัวจบแล้วเดี๋ยวผมฟิลเตอร์ให้ว่าเอาละ top 3 top 5 นะครับ 3 ตัว 5 ตัวที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับ ตัวถัดไป B Innotech นะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปใน รีวิวกองทุนแล้วนะครับ มีแบบ rmf ด้วยนะครับ เป็น Global Technology เน้นภาพรวมใหญ่ๆนะครับ เป็น Active Management ไม่มีปันผลนะครับ ค่าธรรมเนียม 1.36 Front End Fee 1%นะครับ ผลตอบแทนเริ่มร่วงลงมาหนักแล้วครับ เหลือแค่ 12.26%เองต้นปีนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยใน 3 ปีเนี่ยก็ 1.7%มันก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ ลองเทียบกันอย่างนี้ KFG Tech นะครับ กับ B Innotech ที่มี rmf ทั้งคู่เนี่ย คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ผลตอบแทนของปีนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ แพ้เขาเนี่ยประมาณ 3 เท่า แต่ว่าถ้าเกิดดูกัน 3 ปีเนี่ย ตัวนี้ชนะนะครับ B Innotech นี่ทำได้ดีกว่า เราตีความได้อย่างนี้ครับว่า B Innotech ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อยๆแบบซึมลงนะครับ คือความเก่งกาจอาจจะน้อยลงก็ได้นะครับ เราตีความแบบนั้นก็พอได้นะครับอ่ะตัวถัดไป SCB Digi นะครับ หรือว่าที่ผมเพิ่งรีวิวไปเลยนี่ใช่ไหมใครจำได้บ้างนะครับ เน้นภาพของ Interactive นะครับ เรื่องของ Interactive Service เช่น การเราไปสื่อสารนะครับ หรือว่าอะไรที่เราสามารถจับได้สัมผัสได้นะครับ อาจจะเป็นพวกงานนิทรรศการที่เป็นแบบแกลเลอรี่นะครับ หรือว่างานนิทรรศการที่เราสามารถสัมผัสได้จับได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ เรื่องของ Communication การสื่อสารนะครับ อาจจะพัฒนาพวกโฮโลแกรมอยู่ VR AR อะไรพวกนี้นะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็เป็น Active Management ไม่มีปันผลเช่นเดิมนะครับ 1.72% และ Front End 1.61% นะครับ ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีเหลือแค่ 1.01% เท่านั้นนะครับ ค่าเฉลี่ย 3 ปีนะครับ ผลตอบแทนต่อปีอยู่ที่ 10.92%ถามว่าเอ้ยมันน้อยไหมจริงๆ ผมพูดเลยนะว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะครับ 10%ต่อปีมันก็ยังน่าสนใจนะครับอ่ะแล้วก็ที่น้อยหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของ SD ไม่เยอะมากนะครับ ส่วน Maximum Drawdown ก็ประมาณ1นะครับ อันถัดไป SCB อีกแล้วนะครับ แต่เป็น Robo A นะ เน้นในเรื่องของ Artificial Intelligence นะครับ หรือ AI เนาะแล้วก็ Robot นะครับ ตัวนี้ไม่มีปันผลเหมือนกันนะครับ เป็น Active Management ค่าธรรมเนียม 1.18 Front End Fee 1.6 นะครับ SCB เดี๋ยวนี้ค่าธรรมเนียม Front End Fee แพงนะครับ ผลตอบแทนประมาณ 10%นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มต่ำแล้วนะ ต่ำกว่าเพื่อนแล้วนะครับ ถัดไป Principal นะครับ G Inno A นะครับ ตัวนี้เน้นหลากหลายมากครับ เพราะว่าเขาเป็น Fund of Funds นะครับ มีกองทุนภายใต้อีกเยอะแยะเลยนะครับ โดยที่บางกองเน้น AI บางกองเน้น Robot บางกองเน้น wearable นะครับ wearable คืออะไร คือพวกsmart watch นะครับ หรือว่าพวกเครื่องที่จับการเต้นหัวใจ การวัดออกซิเจนนะครับ อะไรที่เราสวมใส่ได้นั่นแหละ หรือพวก fall detection นะครับ ป้องกันคนแก่ล้มนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ คือ wearable นะครับ มี fintech นะครับ financial technology เรื่องเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ e-commerce การค้าขายออนไลน์นะครับ การยืมเงินออนไลน์นู่นนี่นั่นนะครับ อยู่ในกลุ่มนี้ medical tech นะครับ หรือ medtech ก็คือกลุ่มของพวกธุรกรรมพวกธุรกิจการแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาความหลากหลายเลยนะ Principal G Inno เนี่ยก็ถือว่าหลากหลายพอสมควรนะครับ Active Management ไม่มีปันผลค่าธรรมเนียม 1.96 Front End Fee 1.5 แต่ผลตอบแทนมันจะน้อยมากครับ 9.49 เท่านั้นเองนะครับ ไปนะครับ LH Robot -E นะครับ เน้น Artificial Intelligence แล้วก็ Robot นะครับ ตัวนี้เป็น Passive นะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับว่า Passive ตัวนี้มันเป็นล้อเลียนตัวไหนมานะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าไม่ได้มีการมาเลือกหุ้นเลือกกองทุนอะไรเพิ่มเติมแหละ คงเป็น Fund of Fund นะครับ ก็ใครอยากจะสนใจตัวนี้ก็เอาไปดูได้นะครับ ตัวนี้มีจ่ายปันผลนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ย 1.37% Front End Fee 1%ถ้วนนะครับตัวนี้ performance ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย 5.63% ครับ ถ้าเทียบกับเพื่อนๆก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับ PWIN เนี่ยก็ ประมาณสัก 8 เท่านะครับ 8 5 40 อะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณสัก 8 เท่าเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะความแตกต่างนะครับ อ่ะ ถัดไปนะครับ เรื่องของ SD 27.79 ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ลบ 33.9 สำหรับ maximum drawdown อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถัดไป 2 ตัวครับ KICT กับ EICT นะครับ 2 ตัวนี้เหมือนกันตรงที่ว่านโยบายคือลงทุนในเซ็ตนะครับ ในอุตสาหกรรมที่เป็น ICT นะครับ Information Communication Technology นะครับ ก็ KICT นั่นแหละ มีอะไรบ้างก็มีพวก Advanced 2D Tech นะครับ Jazz อะไรพวกนี้นะครับ Passive ครับ ทั้งคู่เป็น Passive ตัวหนึ่งมีปันผลตัวหนึ่งไม่มีนะครับสำหรับกสิกรเนี่ยไม่มีสำหรับ E เนี่ยมีนะครับ ตัว E นี่น่าจะเป็นของ KT หรือ KTAM เนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้มีปันผลนะครับ ของกสิกรค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.65 อันนี้ถือว่าถูกนะครับ Front End Fee ไม่มี Back End Fee นี่น้อยมากเลย 0.1% เองนะครับ ส่วนผลตอบแทนเนี่ยตั้งแต่ต้นปียังติดลบอยู่เลยนะครับลบ 8.18%นะครับ ถ้าดู performance 3 ปีนะครับก็ลบ 0.20 นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นผลตอบแทน 5 ปีก็ยังติดลบอยู่ที่ 4.69 นะครับหมายความว่าถ้าเราลงทุนมา 5 ปีเนี่ยเงินเราจะหายไปปีละ 4.69%นะครับก็ส่วนตัวก็ยังบอกว่าไม่ดีนะไม่ชอบนะครับแล้วก็ maximum drawdown เนี่ยลบ 43 เลยก็หนักนะครับแต่ตัวที่หนักที่สุดก็คือ EICT นั่นแหละนะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1.59% นะครับไม่มี front end ไม่มี back end นะครับแต่ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีเนี่ยลบ 9 อยู่เลยนะครับตั้งแต่ 5 ปีเป็นต้นมาเนี่ยค่าเฉลี่ยต่อปีนี่ลบ 7 เลยนะหมายความว่าเงินเราหาย 7% ทุกปีนะครับ maximum drawdown ลบ 47 เลยนะครับก็หนักหน่วงครับหนักหน่วงโอเคมาทีนี้นะครับขออย่างนี้ใครที่เป็นสาย RMF ก่อนนะกัน RMF นะครับผมฟิลเตอร์ให้ RMF แบบนี้นะครับฟิลเตอร์ให้ผมขอเป็นผลตอบแทน 1 ปีละกันนะครับเรียงจากอะไรเรียงจากมากไปน้อยนะครับเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเบอร์ 1 คือ ASP Disrupt นะครับอันที่ 2 KFG Tech อันที่ 3 ASP Robot อันที่ 4 B Innotech นะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปดูกันได้นะครับทีนี้ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเอาขอเป็น 3 ปีละกันนะครับ3 ปีจะมีแค่ 2 ตัวครับ B Innotech เป็นที่ 1 ส่วน KFG Tech จะเป็นที่ 2 นะครับอันนี้เป็นสำหรับคนที่สนใจ RMF นะครับโอเคทีนี้เราไม่เอา RMF แล้วนะครับเคลียร์ใหม่ทีนี้เอาอะไรดีนะครับเอามุมอะไรบ้างนะครับเอามุมของActive Management ล้วนๆก่อนนี่ Active Management นะครับเอาผลตอบแทนของอะไรดีเอาผลตอบแทนของ year to date นะครับเรียงจากมากไปน้อยก็เป็นแบบนี้นะครับเบอร์ 1 คือ PWIN เบอร์ 2 ASP-DISRUPT นะครับเบอร์ 3 เป็น KFHTECH เบอร์ 4 เป็น KFG Tech และเบอร์ 5 KT-WTAI นะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอาผลตอบแทน 1 ปีละกันนะครับผมก็ฟิลเตอร์ให้มากไปน้อยนะครับตัวที่เยอะที่สุดคือ M-A Tech นะครับนี่เป็นเบอร์ 1 เลยนะตัวที่ 2 KFHTECH นะครับตัวที่ 3 PWIN ตัวที่ 4 ASP-DISRUPT แล้วก็ตัวที่ 5 เป็น KFG Tech นะครับถ้าผมไปเร็วไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจเพื่อนๆ stop หยุดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ดูแล้วก็ capture ไว้นะครับเอาไว้เป็น reference ได้นะก็ให้มันเร็วนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับอ่ะถัดไปบอกว่าไม่เอาละนะครับขอดูเฉพาะ passive บ้าง passive นะครับ passive มีอยู่ 5 ตัวนะครับเอาผลตอบแทนตั้งแต่ year to date แล้วกันนะครับ year to date เรียงจากมากไปน้อยนะครับตัวที่เยอะที่สุดก็คือของกสิกรนะครับ KUSX NDQ เป็นแบบชนิดสะสมมูลค่าไม่มีปันผลนะครับถ้ามีปันผลก็ลดหลั่นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็อีก 3 ตัวนะครับถือว่าผลตอบแทนน้อยนะผมว่าถ้าเกิดจะเอา passive เนี่ยก็ต้องไปทางกสิกรนะครับอ่ะประมาณนี้เลือกเอานะครับ เคลียร์ถัดไปนะครับเอาปันผลไหมเอาปันผลนะครับถ้ามีปันผลแล้ว year to date นะครับ ก็แนะนำ3ตัวครับ M A Tech นะครับกสิกร KUSX NDQ แล้วก็ LH Digital -D นะครับเอาแค่3ตัวนี้พอเพราะ2ตัวข้างล่างผลตอบแทนไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับถัดไปเอาแบบไม่ปันผลล่ะ ไม่ปันผลนะครับไม่ปันผลมันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะ อ้าว largest นะครับPWIN นะครับ ASP อันนี้เหมือนเดิมนะครับ list นี้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะเอาใหม่เคลียร์ใหม่ ดูอะไรอีกค่าธรรมเนียมผมเรียงให้ค่าธรรมเนียมนะครับ เอาจากน้อยไปมาก นี่คือค่าธรรมเนียมน้อยไปมากนะครับก็ ของกสิกรแน่นอนครับ 0.53 น้อยที่สุดแล้วนะครับ KICT แต่ตัวนี้ผลตอบแทนไม่ดีนะ ก็ลองเลือกเอานะครับ ถัดไปถ้าบอกว่าเอ้ยเอาแบบผลตอบแทนดีๆบ้าง 30%ขึ้นไป มีอยู่ 3 ตัวที่น่าสนใจครับ KFH Tech ตัวแรกนะครับ PWIN ตัวที่ 2 แล้วก็ KFG Tech นะครับ 3 ตัวนี้เป็นผลตอบแทนที่มากกว่า 30%แล้วค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ 1%จนถึง 1.16 ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจเนาะอ่ะเคลียร์เอาใหม่ เอาอะไรอีกฟิลเตอร์อะไรอีกดี SD กันบ้างดูความผันผวนกันหน่อยนะครับ ขอความผันผวนน้อยที่สุดอ่ะความผันผวนน้อยที่สุดเป็นของ M-A Tech นะครับ เพราะนั้นเนี่ยลักษณะของมันนะครับ character ของกองทุนเนี่ยคือมันจะไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะ มันจะวิ่งเนิบๆนะครับ เมื่อไหร่ที่ SD เยอะเนี่ยมันจะวิ่งผันผวนคือขึ้นได้เยอะลงได้เยอะนะครับสามอันดับแรกนะครับ M-A Tech ตัวที่ 2 SCB Digi แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ TISTECH นะครับของ Tisco เนาะอ่ะเอาใหม่ Maximum Drawdown บ้าง ใครลงลึกสุดนะครับ นี่ลงลึกสุด ต้องเอา smallest นะครับ ลงลึกสุดเนี่ยก็เป็นหุ้นไทยนะครับ ไม่แปลกใจเมื่อกี้เราดูกันไปแล้วเนาะแล้วก็ SCB Robo A KT-WTAI นะครับ แล้วก็ LH Robot E Principal Gino แล้วก็ PWIN นะครับ พวกนี้คือลงได้ลึกเนาะ แล้วถ้าเกิดลงไม่ลึกล่ะ นี่ลงไม่ลึกก็คือ M-A Tech นะครับ ตัวเนี้ยผมว่า character นะ เท่าที่ดูนะครับ คือผลตอบแทนพอได้ SD กับ Maximum Drawdown น้อยมาก น้อยที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น character ของเขาคือวิ่งนิ่งๆ วิ่งเนิบๆ แต่ทำผลตอบแทนได้ 1 ปีนะ 47.33%ผมถือว่าน่าจะเป็นช้างเผือกตัวหนึ่งเลยนะ ว่าถ้าเกิด 3 ปี 5 ปีเนี่ยผลตอบแทนผมว่าน่าจะดีเหมือนกันนะครับ นี่ก็เอเชียนะเอเชีย ใครชอบเอเชียก็ตัวนี้ได้นะครับ ต้องเป็นเอเชียและเทคโนโลยีด้วยนะ แล้วก็ต้องชอบปันผลด้วยนะครับอ่ะอันที่2นะครับเป็น G-Tech ของ V นะครับ ตัวนี้ก็maximum drawdown อยู่ที่ลบ25%นะครับลบ25เนี่ยจะมีอยู่ 3 ตัวโดยประมาณนะครับ ก็ VG Tech TISTECH แล้วก็ KFG Tech นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเลือกได้แล้วนะ ผมฟิลเตอร์ให้หลายแบบหลายอันนะครับ ก็ดูเอาครับว่าชอบแบบไหน ใครจะเอาไปฟิลเตอร์เอง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ให้นะครับ Excel ตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เพื่อนๆเอาไปฟิลเตอร์ได้เลยนะครับ ขอเน้นย้ำข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมอัปเดตล่าสุดวันที่ 11 เดือนกรกฎาคมปี 2020 นะครับ ก็ใครจะไปทำต่อก็ไปอัปเดตกันเองแล้วกันนะครับใครมีกองทุนที่เกี่ยวกับ Technology แล้วผมตกหล่น ฝากคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับเผื่อผมเอามาทำเป็นเวอร์ชัน2 ในการอัปเดตครั้งถัดๆไปก็จะได้เอามาใช้กันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกองทุนนะทั้ง 21 กองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ กอง tech เนาะ Technology นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมีซีรีส์แบบนี้นะครับ ในการรีวิวเปรียบเทียบกองทุน ในกลุ่มเดียวกันครับ ต่อไปก็จะมีอะไรบ้าง มี Healthcare นะครับ มีกองทุนรวมหุ้นไทย กองทุนรวมหุ้นต่างประเทศนะครับ อาจจะแบ่งเป็นประเทศนะ หรือว่าเป็น sector นะครับ อย่างเช่นประเทศอเมริกานะครับ จีน ฮ่องกงนะครับ มีเวียดนาม มีลาตินอเมริกา มีญี่ปุ่น มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะพยายามค่อยๆทำออกมาให้ ก็เพื่อนๆก็รอกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมต้องใช้เวลานานมากเลยนะ กว่าจะเก็บรวบรวมข้อมูลพวกนี้แต่ละกองทุนได้นะครับ ต้องใช้หลายแอปพลิเคชันเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Finnomena เป็นของ Fin เป็นของหนังสือชี้ชวนของแต่ละเจ้าเองด้วยนะครับ เพื่อจะมากรอกว่ามี performance เท่าไหร่ มี maximum drawdown เท่าไหร่ มี SD เท่าไหร่นะครับอ่ะหวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ ช่วยคอมเมนต์บอกข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์เนาะ แล้วใครอยากจะดูอันไหนก่อนก็คอมเมนต์มานะครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำมาให้นะ ก็อดใจรอกันนิดหนึ่งนะครับ โอเค งั้นฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ